ฉันละอายใจ เฮารู้สึกผิดจนบ่กล้าสู้หน้า
เรื่องคุณชวินแม่นบ่
อย่าให้ไอดินฮู้ว่าพ่อเขาเป็นไผ
พร แม่นโตบ่นี่ พรอีหลีบ่นี่ โตมาจั่งใด
เฮาเห็นข่าวที่โตถือกล่าวหาว่าฆ่าแม่ครูตาย เฮาบ่เชื่อเด็ดขาด เพราะคนจังโตสิคิดซัวฆ่าแม่ครู เฮาเป็นห่วงโตหลายหลาย โตเป็นจังใดแน่
เฮาเป็นหยัง เฮาน่ะสู้กับความยากลำบากมาหลาย แต่เหตุการณ์เทื่อนี้ มันมีคนพยายามสิใส่ร้ายเฮา สิเฮ็ดให้เฮาเป็นคนผิดให้ได้อะพร แต่เฮาบ่ย้านดอกเด้อ เฮาสิพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็น แต่เฮาขอบใจเธอเด้อ ที่เธอส่งไอดินมาให้เฮาน่ะ ไอดินเป็นเด็กดีแฮง ช่วยเฮาได้ในหลายๆเรื่องเลย
ไอดินเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเฮา แต่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่เฮ็ดให้เฮา บ่กล้าสู้หน้าโตมาตลอดชีวิต เฮาละอายจนบ่กล้าสู้หน้าโต
พร
ฉันขอโทษ ที่บ่ได้บอกความจริงกับโต ฉันละอายใจ เฮารู้สึกผิดจนบ่กล้าสู้หน้า
เรื่องคุณชวินแม่นบ่ อีหลีบ่นี่พร
เฮาขอโทษนะ
กะสร้างมัน มันผ่านมาโดนแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เฮาดีใจที่สุด เธอฟังเด้อ ฉันได้เพื่อนสนิทของฉันคืนมา ส่ำนี้เลยพรฉันดีใจแฮง เรื่องอื่นๆสร้างมัน
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่ง ที่ฉันอยากจะขอ
ลองว่ามา
อย่าให้ไอดินฮู้ว่าพ่อเขาเป็นไผ เขาบ่เคยมาสนใจใยดี ฉันเจ็บผู้เดียวฉันทนได้ แต่ฉันบ่อยากให้ลูกฉันเจ็บ
เอาละปาก
แม่ แม่
ดิน มาจะโดนและบ่ลูก
หัวจะมาหอดครับ แม่สิมาเยี่ยมนาพิมพ์แม่คือบ่บอกดินก่อน
พอดีว่า แม่เป็นห่วงนะพิมพ์ไล่หลาย ก็เลยฝ่าวมาลูก หน้าลูกไปถืออีหยังมานี่
ดินไปเอาของสำคัญมาซอยนาพิมพ์ แต่ถึกพวกมันแย่งออกไปก่อน
เจ็บอยู่บ่ลูก
เจ็บซ้ำนี่ดินทนได้ ถ้าดินเสียใจมากกว่าที่ซอยนับพิมพ์บ่ได้เลย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกลูกบ่เป็นหยังกระสร้างมันเถอะ ดินเฮ็ดดีที่สุดแล้ว บ่เจ็บหลายกว่านี้ก็ดีแล้วลูก
หมอลำอยู่บ้านใดเฮาก็ไปแม่นซอกหาเป็นซอพาวเวอร์เพิ่นว่าเฮารักษาวัฒนธรรมเฮารักษาวัฒนธรรมเจ็บป่วยให้ไปโรงพยาบาลหมออยู่นั่นเพิ่นรักษาไข้แต่ไผอยากรักษาใจให้มาฟังเด้อละแม่นหมอลำให้มาม่วนเด้อละแม่นหมอลำ